สวัสดีครับพี่น้องชาวยูทูบ ยินดีต้อนรับครับผม พาเบิ่งหน้างานใหม่ครับ โอ้ ลายงามเว้ย ปาล์มน้อยลายใหญ่ แม่น พาเบิ่งแปลงงานใหม่ครับ ปาล์มน้อยแล้วครับเนี่ย เพิ่งได้รับการดูแลไว้ บ่ทันนั่นปานใด ตัดแต่งออกดีๆ ใส่ปุ๋ยนี่เว้ย รุ่นนี้ กินบ่เหลือ นี่คือ แต่ว่าเครืออันนี้หลายเนาะ เครือบักตำลึงนี่ พาเก็บปาล์มลายนี่ รุ่นนี้บ่ต้องห่วงครับ 81 ไร่ครับ เพิ่นว่า นี่คือหน้างานครับ หน้างานใหม่ครับ มาดูงานครับผม มาดูแปลงปาล์มใหม่ครับ ฮะ สุกแต่เพิ่งแทงไป 4-5 มื้อครับ เพิ่ง กำนี้กำลังงามครับ เป็นพื้นที่ก็ที่เพิ่นใส่รถไถครับผม เพิ่นนี่ก็ในหัวเพิ่นน่าใส่รถไถ อันนี้ก็จะพื้นที่อาจจะคล้ายๆว่า ออกคล้ายๆพื้นที่นาครับ ดินนี่เป็นแต่ลมเลย ทุนครับ ลายบ่ต้องห่วง ลายใหญ่ เพิ่นว่าเพิ่งได้ดูแลบางปีกว่า 2 ปี การดูแลบ่ทันได้เท่าใดครับ ก็สิมี แต่ก่อนก็สิเป็นเครือคลุมนะครับ เพราะว่าเป็นพื้นที่นาอากาศ เพิ่นปล่อยถิ่มโดนครับ ช่วงที่ว่าปลูกไว้ เบิ่งสภาพนะครับ เบิ่งตามสายตานี่มา แต่ก็มีหลายอยู่ คันว่าบำรุงดีๆนี่ สุดยอดอยู่ ปาล์มดกอยู่ แต่ว่ามัน ไอ้เครืออันนั้นมันหลาย เห็นบ่ เพิ่งฉีดยาไป กำลังฟื้นฟูใหม่ นี่ก็ทลายก็รอบอยู่ครับ เพิ่นเอารถไถมาให้คันหนึ่งครับ พาพี่สาวมาเบิ่ง พี่สาวกับกำลังเจรจากันอยู่ทางพุ้นครับ มีห้องพักให้อยู่ มาเบิ่ง 81 ไร่ครับ เพิ่นว่าครับ ก็อยู่ประมาณ 1,600 1,700 ได้ครับ ก็ 1,600 1,700 ก็หมุนเวียน ฉีดยาไปนำ ใส่ปุ๋ยไปนำ ตัดแต่งไปนำครับ ก็ถือว่าอยู่ได้อยู่ครับ ว่ากันว่าเฮ็ดสองคน หลาย ฝนตกดีครับช่วงนี้ บรรยากาศดีมากครับ ตัวนี้ก็สองชั้นครับผม มันเป็นพื้นที่เป็นที่นาครับ เบิ่งละ ก็ถ้าว่าใส่รถไถก็เรียบร้อยครับ สภาพจั่งซี้ จมแน่นอน สภาพจั่งซี้ โฟร์วีลกระบะนี่เข้าบ่ได้เลยครับ ดินนี่ขนาดย่างรู้สึกได้เลยว่าหล่ม ต้องรถไถดอกเลิกๆ นี่ครับ มันไปได้พอดอกครับ นี่ก็จะเป็น โอ้ ฝนลงดอก ฝนลงอีกแล้วเว้ย นี่ก็จะ 80 กว่าไร่ก็บ่ทันได้ฮู้พื้นที่ปานใดครับ นั่นสิเป็นบ้านพักเนาะครับ ฝนมาอีกแล้ว